สวัสดีครับ เราอยู่กับ Toyota Vigo นะฮะ ติดตั้งจอ Android นะฮะ ตัวนี้จาก Edition ฮะ ตัวนี้เป็น Ram 2 Rom 32 นะครับ ตัวนี้พร้อมกับนี่ฮะ ระบบการใช้งานรุ่นใหม่นะฮะ เป็นจอ 9 นิ้วนะฮะ 232 เวอร์ชัน11 นะ ใหม่ล่าสุดนะครับ ติดตั้งพร้อมกับกรอบวิทยุตรงรุ่นแบบนี้ ระบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ได้เป็นผิว Piano Black แบบนี้ฮะ ลูกบิดเดิมนะครับ ทุกอย่างเข้าตำแหน่งเดิมเลยนะฮะ สวยงามนะฮะ ด้วย Piano Black แบบนี้ฮะ มาพร้อมกรอบสวยจริงๆฮะ ลูกเล่นก็ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ เชื่อมต่อสัญญาณเน็ตนะครับ แล้วก็เล่นได้เลยนะฮะ ตัวนี้เล่น 2 แอปพลิเคชันนะครับ ใน 1 หน้าจอ สามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับ ไม่ว่าจะ YouTube Van นะครับ ผ่าน Play Store ตัวนี้นะครับ รวมถึง Spotify YouTube เล่นได้นะครับ แล้วก็เล่นได้ 2 แอปใน 1 หน้าจอด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่ใช้ Toyota นะครับ Vigo อยู่สนใจที่จะอัปเกรดระบบนะครับ จอ Android ในรถของท่านก็สอบถามเพิ่มเติมนะครับ ใน Inbox นะครับ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์